สวนปาล์มฟาร์มนกในพื้นที่คลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทราต้องเผชิญกับปัญหาโรคระบาดโควิด -19 ด้วยเช่นกัน แต่สิ่งที่ต้องรับผิดชอบคือชีวิตนกจำนวนมหาศาลและชีวิตพนักงานอีกกว่าครึ่งร้อยที่จะต้องหยุดกินกันไม่ได้
ช่วงโควิดเราก็จะหนึ่งเรา ต้องปิดนะคะค่ะตามนโยบายของรัฐบาลที่ให้ปิด แต่เราก็ยังต้องดูแลนกพวกนี้อยู่คือการให้อาหารอะไรต่างๆเราก็ยังต้องดูแลเหมือนเดิม
ปิดไม่ได้นะ
ใช่ค่ะเราปิดไม่ได้คนงานเจ้าหน้าที่ต่างๆเราก็ยังดูแลเหมือนเดิมอยู่
นักธุรกิจไฟแรงผู้นี้ยังต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่เพื่อหาหนทางรอดให้ได้เริ่มจากการลองผิดลองถูกปลูกพืชผักสวนครัวไว้รับประทานเองจากนั้นนำมาบริการปรุงอาหารให้กับนักท่องเที่ยว จนกระทั่งสามารถพัฒนามาเป็นธุรกิจได้ เปิดโอกาสให้สังคมคนเมืองมาเช่าสถานที่เพื่อปลูกผักไว้รับประทานในครอบครัวโดยไม่ต้องใช้สารเคมี
ช่วงหลังๆนี้ลูกค้าที่ เข้ามาพักในรีสอร์ทของเราเนี่ยเราก็ปรับเปลี่ยนให้เป็นอาหารสุขภาพเหมือนของที่เราทานด้วยอย่างผักบุ้งก็จะเป็นผักบุ้งต้นอ่อน ซึ่งจริงๆหาทานยากนะเพราะว่าต้นมันจะสูงประมาณสักคืบหนึ่งเราก็จะตัดมาเพื่อมาปรุงอาหารแล้วมันก็จะอร่อยแล้วก็กรอบ
เห็นบอกมีโครงการจะให้นักท่องเที่ยวเป็นเจ้าของสวนเองด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นยังไงครับเรื่องนี้ครับ
อันนี้เราก็จะมีพื้นที่ให้นะคะแล้วก็จะปลูกผัก เป็นแพ็กเกจนะคะแต่ละแพ็กเกจเนี่ยก็จะต่างๆกันก็จะมีทั้งผักสวนครัวแล้วก็ผักสลัดรวมทั้งพริกข่าตะไคร้อะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในแพ็กเกจนี้ด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของโดยเสียค่าดูแลเสียค่าพื้นที่นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลให้ทุกเดือน เมื่อลูกค้าว่างก็สามารถจะมาเด็ดผักจะกลับไปทานที่บ้านก็ได้หรือว่าจะมาปรุงอาหารเดี๋ยวเราจะมีห้องอาหาร
กลยุทธ์ใหม่ในการต่อสู้โควิด
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้แพลนของเราเนี่ยน่าจะประมาณสักปีหน้าคงจะน่าจะสำเร็จแล้ว
เช่นเดียวกับสวนเมลอนแห่งนี้นำสายพันธุ์มาจากประเทศญี่ปุ่นทดลองปลูกจนประสบความสำเร็จมีลูกค้าจองหมดตั้งแต่ผลยังเล็กๆและเปิดโอกาสให้ชาวบ้านมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการทำเกษตรในสถานที่แห่งนี้ด้วย
ส่วนนะคะเพราะโควิดเนี่ย มันทำให้เราหันกลับมาหนึ่งดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ มามีแบบเศรษฐกิจพอเพียงอย่างที่ ท่าน ในหลวงท่านตรัสเอาไว้นะคะว่า สิ่งที่เราควรจะต้องทำนะคะคือเราดำรงชีวิตด้วยการที่หนึ่งปลูกผัก นะ เลี้ยงสัตว์ปลูกพืชอะไรในบ้านที่เราสามารถเอามากินเองได้
ชาวบ้านเปิดโอกาสให้ชาวบ้านมาเรียนรู้ การทำเกษตรในสถานที่แห่งนี้ด้วยใช่ไหมครับ
จริงๆเนี่ยเราทำอันเนี้ยหนึ่งเพื่อที่อยากจะเผยแพร่
ครับ
แล้วก็ให้ความรู้ที่เรามีอยู่
ครับ
เหมือนของที่เราเลี้ยงนก
อือฮึ
นะคะ คนที่ซื้อนกจากที่อื่นมาเนี่ยบางทีเลี้ยงไม่ถูกต้อง
ครับ
เรายินดีที่จะช่วยสอนให้เพราะว่าหนึ่งเรารู้ว่าการเลี้ยงสัตว์เนี่ย
อืม ครับ
บางอย่างมันไม่ใช่ง่ายๆนะ
อือฮึ
ถ้าแนะนำสิ่งที่ถูกต้องไปเนี่ย แล้วเขาจะดูแลได้ดีขึ้น
ครับ
อันนี้เหมือนกันค่ะอันนี้ก็จะเป็นการลองผิดลองถูกของเราว่าเอ๊ะอย่างผักที่เราปลูกเนี่ย
ครับ
เราปลูกยังไงที่ไม่ใช้สารเคมี
อืม
รวมทั้งเมลอนต่างๆด้วยว่าเราปลูกยังไง
อืม
ถ้าคุณสนใจอยากจะเรียนรู้เราก็ยินดีค่ะ
ครับ อีกหนทางหนึ่งที่จะทำให้ธุรกิจนั้นไปรอดท่ามกลางโรคระบาดในขณะนี้คือการรวมตัวกับชาวบ้านในนามของกลุ่มวิสาหกิจพร้อมกับจะมีการจัดงานสำคัญในสถานที่แห่งนี้อีกด้วย
ยังไงดีเดี๋ยววันที่ 10 ถึง 13 ธันวาเนี่ยเราจะมีงานเกี่ยวกับพืชรักสุขภาพ
ครับ
แล้วก็งานมหกรรมสัตว์ปีกอะค่ะเราก็จะมีพันธุ์ข้าวมี เกี่ยวกับ พืชผักสมุนไพรเนี่ยมาจำหน่ายที่นี่ในวันที่ 10 ถึง 13 ธันวาเนี่ยค่ะ
แม้ว่าจะมีอุปสรรคหรือเกิดปัญหาขึ้นมาบ้างก็ตามแต่หากเจ้าของกิจการสามารถปรับเปลี่ยนกลยุทธ์การดำเนินธุรกิจแล้วเชื่อว่าไปได้รอดอย่างแน่นอน